หางจระเข้นะคะ คุณว่านหางจระเข้พืชมหัศจรรย์ที่ทำอะไรได้เยอะกว่าที่คิดนะคะ วันนี้จะมากันว่า สิบห้า สรรพคุณว่านหางจระเข้มีอะไรบ้าง ทั้งในด้านการแพทย์การรักษาโรครวมไปถึงด้านความงาม มาดูกันว่า สิบห้า สรรพคุณว่านหางจระเข้จะมีอะไรบ้างนะคะ วันนี้ให้เดินชม ว่านหางจระเข้นอกจากนั้นก็มารับฟังประโยชน์ด้วยนะคะ สรรพคุณที่หนึ่งนะคะ ส่วนที่เป็นวุ้นสามารถช่วยรักษาแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกรักษา รอยไหม้บนผิวได้ด้วย Hello Depression thank you for watching สรรพคุณที่สองนะคะ ลดการอักเสบของผิวรักษาสิวได้ โดยการเอาว่านหางจระเข้มาทาบางๆที่สิวก่อนนอนนะคะ แล้วก็สรรพคุณที่สามนะคะ ลด การแสบผิวจากแสงแดดได้ ใครที่ผิวแสบไหม้วุ้นจากใบว่านหางจระเข้จะช่วยลดบรรเทาได้เป็นอย่างดีนะคะ Thank you for press like for my channel สรรพคุณที่สี่นะคะ บำรุงดูแลเส้นผมให้เงางาม เพียงแค่นำวุ้นจากใบว่านหางมาชโลมบนเส้นผมนะคะ Thank you อี เอ็ม เอส Thank you for press like for me Thank you so much นะคะ สรรพคุณที่ห้า บำรุงผิวให้มีความชุ่มชื้นไม่แห้งแตกเนื่องจากมีฤทธิ์เย็น กระตุ้นเซลล์ผิวหนังได้ดีนะคะ สรรพคุณที่หก บรรเทาอาการท้องผูก เนื่องจากมีเปลือกสรรพคุณเป็นยาระบายอ่อนๆด้วยค่ะ สรรพคุณที่เจ็ด ควบคุมระดับน้ำตาลของผู้ป่วยเบาหวานโดยการดื่มน้ำว่านหางจระเข้เข้มข้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ วันละสองครั้ง ปริมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ Good morning my friend สรรพคุณที่แปดนะคะ ช่วย สมานแผลในกระเพาะอาหารและรักษาอาการกรดไหลย้อนโดยการทานวุ้นว่านหางจระเข้เป็นประจำนะคะ สรรพคุณที่เก้าใช้วุ้นจากใบในการรักษาฝ้าแบบไม่พึ่งครีมรักษาฝ้าได้เลยนะคะ สรรพคุณที่สิบ ลดรอยแผลเป็นให้แผลดูจางลงได้โดยการใช้วุ้นจากใบว่านหางจระเข้เนี่ยค่ะ มาทาเบาๆบนรอยแผลนะคะ อันนี้นะคะให้ดูคร่าวๆนะคะ สรรพคุณที่สิบเอ็ดนะคะ ลดการอักเสบแสบคันและการตกสะเก็ดจากโรคสะเก็ดเงินโรคภูมิแพ้ผิวหนังได้ด้วยนะคะ สรรพคุณที่สิบสอง ใช้เนื้อวุ้นว่านหางผสมไข่ขาวและน้ำผึ้งผสมกัน มาร์กทิ้งไว้บนหน้าประมาณ สิบห้า นาทีจะช่วยลดสิว สิวเสี้ยนบนใบหน้าได้ด้วยนะคะ สรรพคุณที่สิบสาม ใบว่านหางจระเข้สามารถช่วยรักษาริดสีดวงทวารโดยใช้เนื้อวุ้นจากใบเหลาให้เป็นปลายแหลมเล็กน้อย และนำไปแช่ตู้เย็นจนเนื้อแข็งและนำไปใช้เหน็บในช่องทวารหนักได้ด้วย สรรพคุณที่สิบสี่ นำมาทำเป็นของหวานเพื่อสุขภาพคลายร้อนได้เช่น วุ้นว่านหางจระเข้ลอยแก้ว น้ำว่านหางจระเข้สมูทตี้ สรรพคุณที่สิบห้าช่วยลดหน้าท้องลายหลังการคลอดลูกโดยให้นำวุ้นว่านหางมาทาบริเวณท้องเป็นประจำนะคะอันนี้ก็คือสรรพคุณทั้งหมดเลยนะคะในว่านหางจระเข้มีประโยชน์หลากหลายเลยค่ะบ้านใครที่มีต้นว่านหางจระเข้และอยากลองใช้ประโยชน์หรือเอามาทำเป็นของหวานคลายร้อนก็ได้หรือใคร ที่ไม่ชอบกลิ่นเหม็นเขียวของว่านหางจระเข้สดสามารถใช้ เจลครีมว่านหางจระเข้แทนได้ซึ่งหลายแบรนด์ก็ผลิตเจลว่านหางจระเข้มาเพียบ สรรพคุณก็ใกล้เคียงกับว่านหางจระเข้สดไม่มีกลิ่นเหม็นเขียวจะเอาทาผิวเพื่อความชุ่มชื้นก็ดีไปอีกแบบหรือเอามาทาตอนน้ำมันกระเด็นใส่โดนเตารีดนานก็ได้ เจลว่านหางจระเข้นี่แหละที่ช่วยได้ทันใจประโยชน์ของว่านหางจระเข้นั้นมีเพียบเลยค่ะ นะคะอันนี้จะให้ดูอันนี้เป็นดอกของว่านหางจระเข้นะคะซึ่งจะหาชมได้ยากนะคะ วันนี้พอดีเห็นดอกก็เลยมาให้ ดูนิดหนึ่งนะคะบางคนอาจจะไม่เคยเห็นดอกว่านหางจระเข้มาก่อน ว่านหางจระเข้นั้นนะคะกินได้แต่ต้องล้างเมือกออกให้หมดแต่กลิ่นอาจจะเหม็นเขียวพอสมควรส่วนที่เป็นวุ้นสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างเนื้อสัมผัสจะคล้ายๆกับวุ้นมะพร้าวส่วนมากจะนำมาทำเป็นของหวานเพราะสรรพคุณว่านหางจระเข้จะออกฤทธิ์เย็นจึงทำให้รู้สึกสดชื่นไม่แนะนำให้กินสดๆจากต้นนะคะควรล้างให้สะอาดและนำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วจึงนำมารับประทานได้นะคะ อันนี้เป็น ดอกของว่านหางจระเข้นะคะ วิธีใช้ว่านหางจระเข้นะคะ ข้อที่หนึ่งควรเลือกต้นว่านหางจระเข้ที่มีอายุมากกว่าหนึ่งปีขึ้นไปนะคะนี้เป็นต้นว่านหางจระเข้ที่มีอายุมากกว่าหนึ่งปีค่ะ ให้เลือกส่วนล่างสุดเนื่องจากว่าวุ้นจะมีมากกว่าส่วนอื่นก็คือบริเวณ โคนของต้นเนี่ยค่ะ นะคะจะมีวุ้นมากกว่าบริเวณอื่นนะคะนำว่านหางจระเข้เนี่ยค่ะมาแช่เย็นก่อนการใช้จะสดชื่นมากขึ้นนะคะแล้วก็ควรล้างเนื้อวุ้นว่านหางจระเข้ให้สะอาดก่อนการใช้ทุกครั้งเนื่องจากเมือกยางจากใบจะมีสาร แอนทราควิโนนที่อาจก่อให้เกิดอาการแพ้ได้ไม่ควรใช้เป็นยาระบายหรือยาถ่ายในหญิงตั้งครรภ์หญิงที่มีประจำเดือนและผู้ที่เป็นริดสีดวงทวาร วุ้นของว่านหางจระเข้ถ้าปอกแล้วจะเก็บไว้ได้เพียงหกชั่วโมง ดังนั้นควรใช้ทันทีจะได้ประสิทธิภาพ ที่ดีที่สุดนะคะ นอกจากสรรพคุณของว่านหางจระเข้จะมีมากมายประโยชน์ของว่านหางจระเข้ยังใช้เป็นพืชประดับตกแต่งด้วยจึงนิยมเห็นหลาย ครัวเรือนปลูกไว้ที่บ้านนะคะ อันนี้ อันนี้ก็พาชมในส่วนของ ว่านหางจระเข้นะคะ เวลาเราปลูกนะคะ นี่ก็คือปลูกอยู่ในกระถางต้นไม้นะคะ ลักษณะใบของเขานะคะ ถ้าเราเห็นนะคะ ก็คือจะมีหนามอยู่ข้างๆของ เห็นไหมจะเห็นไหมคะ จะมีหนามอยู่ข้างๆ เวลาใช้เราก็ต้องทำการปอกเปลือกออกก่อน แล้วก็ล้างเมือกให้สะอาดนะคะ ไม่นั้นทานไปจะเกิดอาการคันได้นะคะ Defection Add moderator to you. Thank you for watching. อันนี้เป็นลักษณะการปลูกที่อยู่ในกระถางต้นไม้นะคะ ก็คือ ถ้าเราปลูกนะคะ อันนี้เขาจะมีความทนทานมากเลย ก็คือไม่ต้องอาศัยน้ำมาก ก็สามารถที่จะเจริญเติบโตได้เช่นกันนะคะ นี้พาชมนะคะ อันนี้จะเป็นส่วนดอกของเขาเห็นไหมคะ ซึ่งจะหาชมได้ยากเลยในส่วนของดอกว่านหางจระเข้ นานๆทีนึงค่ะเราจะได้เห็นดอกเขานะคะ วันนี้พอดีเห็นดอกก็เลยเออมาให้ทุกคนนอกจากฟังสรรพคุณของว่านหางจระเข้เนี่ยให้มาชมดอกในส่วนของว่านหางจระเข้ด้วยนะคะ ถ้าไม่เอ่อถ้าไม่ถ่ายทำตอนนี้อีกหน่อยมันจะโรยไปแล้วเราจะไม่ได้เห็นดอกมันอีกนะคะนานๆจะได้เห็นทีหนึ่งส่วนใหญ่เราก็จะเห็นแค่ว่านหางจระเข้แต่ไม่เคยเห็นดอกอันนี้คือลักษณะต้นของเขาเห็นไหมคะนี่นะนี่เป็นอันนี้เป็นดอกที่ออกจากว่านหางจระเข้นะคะเห็นไหมคะอันนี้จะเป็นโคนโคนเขาส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาที่เราจะมาทำทานหรือสรรพคุณเขาเนี่ยจะอยู่ที่โคนเขานะคะควรที่จะเลือกว่านหางจระเข้ประมาณสักหนึ่งปีกว่าจะมีสรรพคุณและเวลาใช้งานนะคะในส่วนของโคนเนี่ยค่ะจะมีมีเนื้อวุ้นที่สรรพคุณหลากหลายเลยนะคะที่ได้อธิบายไปปลูกง่ายๆนะคะปลูกในกระถางก็ได้ไม่จำเป็นต้องลงดินนะคะนี่จะปลูกว่านหางจระเข้หลากหลายเลยโอเค เดี๋ยววันนี้เราจะจบด้วยดอกว่านหางจระเข้นะคะ Thank you everyone for watching and listening for my channel. Good luck, good health for you. Bye bye everyone. Bye bye ทุกท่านค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ.